สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์แจงคิ้วสวยอุบล Eyebrow Professional ค่ะ วันนี้อาจารย์แจงกลับมานะคะ พร้อมสาระความรู้ค่ะ และถ้าคนไหนชอบนะคะ สาระความรู้ที่อาจารย์นำมาฝากในวันนี้ ก็สามารถกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันค่ะ และสาระในวันนี้นะคะที่จะนำมาฝากสำหรับคนที่เคยสักคิ้วไปแล้ว แล้วอยากจะแก้คิ้วแล้วมีคำถามว่าสักคิ้วไปแล้วสามารถแก้คิ้วกี่วันถึงจะแก้ได้นะคะ วันนี้อาจารย์แจงมีคำตอบค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สักคิ้วไปแล้ว แล้วไม่ได้คิ้วที่สวยเป๊ะปังนะคะกลับได้คิ้วที่พังกลับมา แล้วมีคำถามว่าถ้าอยากแก้คิ้วสามารถรอได้กี่วันถึงจะแก้ได้นะคะ วันนี้อาจารย์แจงมีคำตอบค่ะ และคิ้วที่ลูกค้าไปสักมาแล้ว เป็นคิ้วที่ไม่ถูกใจไม่ชอบหรือคิ้วที่ไม่ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ แล้วอยากแก้ก็คืออาจารย์แนะนำเลยค่ะว่าต้องรอให้ครบ1เดือนก่อนนะคะ ถึงจะแก้ได้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าผิวหนังของเรานะคะ ชั้นผิวหนังของเราหลังจากที่เราสักคิ้วไปแล้วค่ะ ก็จะมีการตกสะเก็ดแล้วก็มีความบางของเซลล์ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องรอให้เซลล์ผิวหนังนะคะ สร้างเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นมา และคิ้วที่กำลังตกสะเก็ดนะคะ ตกสะเก็ดให้หมดก่อน เราถึงจะทำการแก้ไขรูปทรงหรือทำการลบได้นะคะ ต้องรอให้ครบ1เดือนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะแก้คิ้วก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วคุณจะได้คิ้วที่สวยเป๊ะปังอลังการเวอร์ค่ะ สาระวันนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์สามารถกดแชร์เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันค่ะ